สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอา น้าบ่าวน้าสาวแฟนคลับ FC หนุ่มสาวดาวเสียง ทุกคนทุกท่านที่รับชมติดตามอนันต์ทัวร์อยู่ในขณะนี้นะครับเนาะ มื้อนี้วันพุธที่ 26 สิงหาคม พุทธศักราช 2563 ครับ อนันต์ทัวร์พาพ่อแม่ เอ่ยอายน้องมาเบิ่งงัวเบิ่งควายอยู่สนาม บ้านหันครับ ตำบลเขวา อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะ สนามบ้านหันมื้อนี้เปิดเป็นมื้อแรกนะครับเนาะ บรรยากาศจะคึกคักคึกคืนพอสมควรนะครับเนาะ อันนั้นยางเขามากอะรถควายเห็นควายเห็นงัวข้างแลนออกย่างหลายเลยครับเนาะนี่ ในสนามก็เต็มแน่นเอียดเลยครับคนก็มาหลาย งัวควายก็มาหลายแต่ว่าควายมื้อนี้บ่หลายไปเลยนะครับเนาะอันนั้นทั่วก็สิพาถามเบิ่งราคาควายแหน่จักหน่อยนะครับเนาะแล้วก็ถามเบิ่งราคางัวไปนำเบิ่งบรรยากาศไปนำนะครับเนาะ สนามบ้านหันนี่ก็เปิดทุกวันพุธนะครับเนาะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจอยากมาหาซื้อ หรือมาขายก็สามารถมาได้นะครับ เปิดทุกวันพุธ เพิ่นก็เข้า สนามเริ่มแต่วันอังคารพุ่นล่ะครับ ตอนแรกๆพุ่นแล้วนะครับเนาะเพิ่นก็เริ่มเข้ามาทางไกลเพิ่นก็เริ่มเข้ามานะครับเนาะ ครับมื้อนี้เปิดเป็นมื้อแรกนะครับหลังจากปิด งัวควายเป็นโรคปากเท้าหันครับปิดมามื้อนี้ก็ได้มือดีเลยครับเปิดมือแรกนะครับเนาะ อ่ะครับย่างเบิ่งงัวเบิ่งควายนำกันครับ เอาเบิ่งควายตัวนี้อยู่นะครับเนาะ แม่เราห้องไว้37มาจากเดือนนี้แม่
ก็บ่ฮู้กันซื้อมาเพิ่นก็ว่าเซิงแล้วทับแล้ว
อ๋อ เพิ่นก็ว่าทับแล้วเนาะก็บ่ฮู้ว่าจักเดือนครับนี่37,000ครับ ควายตัวนี้นะครับนี่
ราคาห้อง
เป็นควายแม่ก็ ราคาส่ำนี้ก็พอซื้อไป เลี้ยงอยู่ครับนี่ครับแข้งขามันก็ดีพอสมควรครับเนาะนี่ คือสิแม่นแม่ม่านทองแรกเนาะแม่เนาะ สิแม่นทองแรกครับนี่ เป็นควายสาวทองแรกครับเล็บหน้าก็ดีนะครับเนาะห้องอยู่37อีแม่ห้องไว้ซื้อเนาะ ต่อได้เนาะแม่เนาะ ครับอยากได้ ช่วงนี้ไปเลี้ยงไปกินหญ้านะครับเอาไปเลี้ยงไปกินหญ้าเอานอเอาแนว มันก็ สามารถติดต่อมาหาอีแม่นี่ได้อีแม่มีเบอร์โทรบ่นอ
085
085
49
อันนี้ก็แม่
749
749
8266
8266นะครับมักช่วงนี้สีนี่แบบนี้ก็ทักมานะครับเนาะ กล้วยแม่ห้องแรก อันนี้ตัวนี้น้อยก็มีครับนี่กล้วยเถิกน้อย สองตัวครับเนาะ เป็นห้องอยู่ไทยเนาะห้องอยู่ไทยอ้ายตัวเนี้ย โอ้คนที่เจ้าของเล่า เจ้าของคนยืนอยู่ทางคนเนาะคนฝามัดหัวนะครับเนาะ เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่หรอวะ
พอครับ
ตัวเท่าไหร่ได้
ตัวละ20,500
สองตัวเนี่ย ตัวละ20,500พันนะ เป็น กล้วยผูสำหรับเอาเขาไปขุนเนาะ เขาไปขุนไปเลี้ยงนะครับนี่ นั่งบ้านหอดปีครับนี่ นี่ครับกล้วยผูพันธุ์มันบ้านเฮานะครับเนาะนะครับ มักผูน้อยๆจังซี่ก็ ทักมาหาเพิ่นเนาะครับเนาะ
บ่ายสอง
นี่ครับสองตัว เอาไปขุนพอดีเลยอันนี้แม่ลูกบ่อ้าย โอ้คนละตัวเนาะ ตัวละ10เท่าไหร่ก่อน
ตัวละ20,500
ตัวละ20,500ครับครับอยากได้ก็ทักมาหาเพิ่นเนาะครับเนาะเบอร์ใดเนาะครับสองตัวนี้
087ครับ
087
642
642
6890
6890
ครับผม
มาสวยๆนี่ยังงามกันยังเหลือนะครับเนี่ย
งามยังเหลืออยู่
แม่สาวบอกยางงามครับแม่นี่
5 เดือนแล้ว
สูงอยู่137ชน104 137 38เนี่ยมึงมาท่วมสูงจักหน่อยก่อนนะครับนะ ประมาณนี้แหละครับ137แต่ว่าสวยแม่นี่เนาะเป็นแม่สาวบ่ครับเนี่ย
สาวม่านแรก
มาแรกเนาะโอ้ ทั
ซึ่ง500,000ไว้
บอีหยังไว้ครับ
ครับผม500,000ไว้
ทับ500,000ตัวนี้มันลูกตัวใดนอนมาตัวใดนอนลูกตัวนี้
ลูกก็สิเป็นสาย ดาวเพชรอุดร
แถวนี้เนาะ
เนี่ย
มาสายนี้เนาะ
สายเพชรอุดร
มาสายเพชรอุดรครับพวกตัวนี้เป็นคุ้ยแม่สาว ท้องแรก โอ้งามนี่ไม่นี่นอนเล็บหนางามมดลำโต คุยหน่อยอยู่นะครับเนาะ ท้องลูกแรก สัวได้ลูกสามมันก็สิใหญ่ขึ้นสูงจนละ40กว่าอยู่แล้วเนาะ นี่ครับนี่ โอ้คุ้ยตัวนี้เขาทาครับ แม่สาวแม่พัดแม่บอกแม่คอกแม่คายเนาะครับเนาะ ซื้อไปใบคอกใบคายงามๆสิครับ
หลังอูเตือนเลย
เพื่อพัฒนาต่อไปอีกเนาะ เขามักพอใหญ่ๆมักพอส่งใดก็มักสายใดก็ใส่เข้าไปครับนี่ นี่สำหรับแม่พันธุ์เลยครับตัวนี้เปิดราคาอยู่ไทยเนาะครับนี่
นี่ 67,000
67,000ครับราคา67,000ราคาห้องไว้เนาะ
แอบห้องไว้
นี่ครับ67,000สวยๆงามๆนี่ครับนี่ อยากได้ก็ทักมาหาเพิ่นเบิ่งเนาะครับเนาะเบอร์ใดเนาะครับ
063
063
016
016
6794
6794คุยเข้ามาจากบ้านใดเนาะครับ
จากบ้านอำเภอกันทละ
อ๋อมาจากกันทราวิชัยครับนี่ สารคามเฮานี่เนาะโอ้นี่ครับแม่นี่
แอนสู้
เขาท้ามื้อนี้มาจากแม่ครับมื้อนี้
มาสอง
โอ้มาสองเอาเบิ่งแม่ที่สองนะครับเนาะ อันนี้แม่ลูกติ
แม่ลูก
โอ้แม่ลูกลูกมันเป็นลูกแม่เนาะ
ลูกแม่ แม่
ลูกก็สิตัวที่เท่าไหร่เนาะ
ตัวที่สาม
ตัวที่สามแต่ว่าลูกดูดนมอยู่เนาะ
ลูกล้มอยู่มันเลยจอย
มันเลยจอยเนาะก็ถือว่าบ่ซ้ำจอยดอกซ้ำนี่เนาะ
ก็แต่ว่า
เพอลูกมันดูดนม อันโคมนี่ห้องอยู่ไสเนาะครับ
56
56,000ครับโคมนี่56,000ผ้ายางเบิงรอบๆจักหน้อยนะครับเนาะ
ลูกแม่
56,000ครับนี่ สูงชน103ลูกโอ้ลูกงามตัวนี้ไหม <laughs> ลูกสวยลูกสวยลูกเพศเมียนะครับลูกเพศเมีย ตัวที่สามลูกมันนี่ โอ้ยยังหนุ่มยังแน่นอยู่นะครับนี่ยังสดยังใสอยู่โอ้ ลูกหางเปียเรียนเลยครับ หางลูกเพิ่นงามงามงามครับ50,000กว่าเนาะ
56,000
56,000ครับมักอยากได้ก็ทักมาหาเพิ่นนี่เนาะเบอร์เดียวกันกับง้อข้อยตัวนี้เนาะครับเนาะ
เบอร์เดียวกัน 063เอาไม่ก็ได้
หาครับ เอาไปกันแล้ว
063
063
016
016
6794
6794ครับ
พอสู้ว่าสัน
มาหาห้อยสู้เนาะ
แม่น
ครับทักมาผมเนาะครับเนาะอยากได้ง้อแม่ลูกคุ้ยแม่ลูก หรือคุ้ยแม่สาวงามๆครับทักมาได้นะครับเบอร์นี้นะครับคุ้ยมาตะสารคามห้องนี่แหละกันทละ เบิ่งคุ้ยแม่แล้วก็เบิ่งคุ้ยผูแกมกันไปน้ำนะครับแล้วก็ถามมึงงัวกันกำไปน้ำนะครับเนาะคลิปนี้ บ่ได้แยกเป็นคลิปนะครับทั้งงัวทั้งคุ้ยแกม โอ้คุ้ยตัวนี้อ้วนลึกตึด หนาใหญ่
อืม
จักบาทเลยพอห้องไว้
ห้องไว้ที่
สี่ปลายโอ้ครับสี่ปลายปลายครับเนี่ย
45,000
ได้จักปีแล้วพอคุ้ยตัวเนี้ย
2 ปี
2 ปีครับ
ว่าถ้าถึงเต็มลำหรอก
ยังพันเต็มบันไดเนาะ
ยัง18 เดือนนี่ละ
นี่พอว่าประมาณ18 เดือนนี่พอมาจากบ้านใด
มาจากสุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิครับพวกตัวนี้มาจากสุวรรณภูมิ
ตำบลหัวต้นไหม
รูปรอด้วยเนาะ รูปรอแน่นครับหนา บ่ยังพันถึง2 ปีครับนี่ แข้งขาดีครับลำโต เบิ้งดากครับนี่โอ้ดากปันกล้วยพันธุ์ใหญ่ครับเนี่ย ดากเต็มอึ้งตึงเลยครับดากลำโต เต็มหมอกกอกเลยกล้วยเถิกตัวนี้เนาะสี่ปลายเนาะพอเนาะ มาตามอำเภอสุวรรณภูมินะครับเด็กมัน
พอพันอยู่บ้านหนองขามตำบลหนองขาม
โอ้อยู่บ้านหนองขามตำบลหนองขาม
แอน ตามพอว่าอยู่
สี่ปลายครับห้องไว้พอมีเบอร์บ่
ห้องที่หา
ห้องไว้15เนาะ
แอน
เอาราคาเต็มมาแล้วครับ45ครับราคาห้องไว้ อยากได้เถิก ตัวนี้ไปเลี้ยงไปคุ้น ไปเป็นพ่อพันธุ์กันเลยครับคุ้ยเริ่มหายากได้คุ้ย <laughs> เริ่มน้อยเริ่มหายากแล้วครับนี่ ช่วงนี้ก็ถือว่างามนะครับห้องไว้45พอห้องไว้อยากได้อีพอมีเบอร์โทรบ่เนาะพอ
บ่รู้จักสับบ่ใส่บ่เปีย
บ้านนี้บ่ฮู้จักซ้ำ จะคอยเขาเบิ้งในสนามแล้วพอเนาะนี่ครับ บ้านซ่องกับบอกไว้เรียบร้อยแล้วนี่
อยู่บ้านนั่น บ้านอยู่นั่นคือบ้านโคกหมู่4ตำบลหนองโทน
บ้านโคกหมู่ซีตำบลหนองโทน
บ้านเลขที่52
บ้านที่ 52พอสม
พอสม
ครับไปบ้านเลยนี่ก็ได้เนาะพอเนาะ
บ้านโคกหมู่4พอเดินไปโลด บ้านเลขที่52ไปเลย
เอามาเบิ่งแ
ตัวยังสีละมันงามเนี่ยตัวยังสีละมันงาม
ม่สาวบ่
ตัวผู้จ้าตัวผู้น้อย 20,000 กว่า
ตัวผู้โอ้โหบักเถิกครับ ปีกลัวเนาะ
จ้าจ้า
ของผมอนันต์ออนทัวร์ครับ
อันนั้น
อนันต์ออนทัวร์
ออนทัวร์
ครับ
มาถนนตั้งแต่หูเขาออกหลายเทียแล้ว อีห้างอีหยัง
<laughs> โอ้งามบ่นี่แหละเนาะ
ของดีมีชีวิตชีวาเนาะปะโถ
นี่ล่ะของงามอ่ะราคาก็พอดีเนาะ
จ้าราคาสองกว่าหน่อยๆเนาะ
ราคา 2กว่าน้อยๆพุ่นน่ะโอ้สวยครับ
1,000ก็สิขายเนาะ
เป็นแม่ท่านถึง2 ปีไปบ่ถึงหรอกเนาะ
บ่จ้างาม
กล้วยแม่สาวน้อยก็สิปีกว่าๆครับตัวนี้
อันนี้ตัวผู้ได้นี่
ตัวผู้ติ
ตัวผู้จ้า
ห้วย เบิ่งหน้าโอ้ตัวผู้ตัวผู้
ตัวผู้จ้าตัวผู้สองกว่าหน่อยๆแล้วเว้าถือกัน
<laughs> ตัวผู้ครับ เพศผู้20,000 กว่านะครับเนาะ
บ่ถือกันบ่ฮอดสวนก็เอาดอก
คันเว้าถือกันบ่ถึงซ้ำโอ้เนี่ยเอาครับเนี่ย เป็นตาทักมาอยู่เด้เว้าถือกันนี่
อ้าปากแล้วพูดอ้าปากแล้วคนตอบเอา
เว้าถือกันบ่ถึง2-3 พันนะเพิ่นว่าไหม เอาครับอยากได้บักเถิกน้อยตัวนี้ครับปีกว่าๆเนาะ
จ้า 09868
ทักมา0986
868
เอาไหม
8 6 8 2 5 802 จ้า
0986868 25 802
แม่ยายสิวอยู่พยัคฆ์จ้าบ้านดอนลีจ้าบ้านดอนลี
นี่มาบ้านดอนลีนะครับนี่
จ้า
บ้านแถวนี้
ไปขุนเอาจอยจอยไปขุนเอา
หวกหลาย
จ้าหวกหลายเลี้ยงหวกเลี้ยงกบ
<laughs> เลี้ยงหวกเลี้ยงกบหลายครับ
เลี้ยงควายเลี้ยงวัว
เลี้ยงกล้วยกล้วยหลายเดียวบ้านนี้เนาะแถวนี้เนาะ
มันบ่งามดอกมันบ่งามดอกแต่ว่ามันก็เป็น เขาเลี้ยงเป็นฝูงแหม่ แต่เขาก็ว่ามันงามอยู่ได้เขาตลาดมา
ห้วยกับพ่อเลี้ยงอยู่ซ้ำนี่ราคา
บ้านเฮาเนาะมันบ่แพงเนาะ
แม่นครับว่าแต่ราคาบ่แพงว่าพ่อเลี้ยงหมด
จ้าข่อยเอางัวมาสี่ห้าตัวก็ขายหมดล่ะ
มันงามหมดทุกตัวเด้ประเภทเลี้ยงงามมันพ่อเบิ่งมันงามไปคนละแบบนะ
จ้าไปเลี้ยงเอามันก็ได้นะมันบ่แพงเนาะขายบ่แพงเนาะบางคนก็ขาย25,000บ่ได้ซ้ำนี่
อันนี้ ก็งามแบบบ้านเฮา
อันนี้สองไต้สองก็สิขายเนาะ
ใต้สองก็สิขายครับเนี่ย ใต้สองก็สิขายครับมาจากดอนลีป่ะ มาจากดอนลีพยัคฆ์
ขายค่ะ
เอาเบิ่งคุ้ยแล้วก็มาเบิ่งงัวต่อนะครับเนาะ คุ้ยก็บ่หลายครับบัดนี้เพิ่น ซื้อกันไปหมดแล้วครับอันนั้นทั่วมาสวยเนี่ยจังหน่อยนะครับเนาะ เบิ่งคุ้ยเบิ่งงัวแกมกันไปเลยเนาะครับเนาะ ตัวนี้เพิ่นห้องอยู่ 42,000เป็นงัวเถิก พอพันได้เลยครับนี่หนังหนาซาใหญ่ครับพูดนะ หนังหนาซาใหญ่ ลำโตดี ออกเนื้อหลายครับ ปีกว่าๆครับ ห้องอยู่4เท่าไหร่ก่อน
42
42,000นะครับนี่ราคา42,000ครับ เบิ่งดากนะครับเบิ่งดากเนาะโอ้เบิ่งดากครับ ดอกไงเปเอ็นเลยนะครับสูง130ครับ สูง130กว่าน้อยๆนะครับเนาะบ่สูงหลายปานใดสูง130ประมาณนี้นะครับเนาะ ห้องอยู่42ครับนี่เป็นข้วยเถิกครับผู้ใดที่มองหาข้วยเถิกที่จะไปขุนไปเลี้ยงนะครับนี่ ก็คือบ่หนาผ่านนะครับทักมาหาเพิ่นเลยเนาะครับเนาะนี่ โอ้เพิ่นโชว์เลย <laughs> เพิ่นกินหญ้าอ่อนมา
กินผักบุ้งเทั้งผักบุ้งเทั้งอัน
โอ้
ผักบุ้งผักกัน
ปลูกกินหญ้าน้ำหนองน้ำหยังไปนี่ละเตี้ย
แม่นทั้งผักบุ้งทั้งนั่นใส่กันเกี่ยว
โอ้เรื่องก็ดีงามครับขางามเพิ่นติดดำให้เรียบร้อยเนาะครับเนาะ
เรียบร้อย
42ครับอยากได้ทักมาหาเพิ่นมั้งเนาะครับอัน ทักมาเบอร์ใดเนาะครับนี่
ตาชายมาบอกเบอร์โทรศัพท์หน่อย
ครับอยากได้ทักมาเลยครับเพิ่นให้เบอร์ 093 227 4984ครับทักมาหาเพิ่นเนาะครับทักมาหาห้อยใดเนาะครับ
บ่แมนเด้บ่แมนเด้บ่แมน
คนละเบอร์บ่
คนละเบอร์
เอาไหมครับเอาไหม
นี่สมไส้แม่นี่แม่นี่
โอ้สมไส้เพิ่นบ่
ศูนย์แมนแมน
โอ้ห้อยสมไส้นะครับเอาไหมครับเนาะ
ได้
093 297 7502นะครับเนาะ
แมนแมนแมน
ทักมาหานะห้อยสมชายนะครับอันเบอร์ให้ไปกันก่อนอันบ่แม่นนะครับเนาะ ครับทักมาเบิ่งครับโอ้ พ่อซื้อไปเลี้ยงไปขุนเอาอยู่ครับเนี่ย
งามอยู่งาม
ไปทับเอา สวยเติบอยู่ เอามาเบิ่งงัวแม่ครับบัดนี้งัวแม่สีขาวครับ งัวแม่น้อยสีขาว ปีกว่าๆแล้วเนาะ
ครับ
ปีกว่าๆครับห้องอยู่เท่าไหร่ก็ครับ
32,000ครับ
ห้องอยู่32,000ครับ อ้วนหนาครับ
พอได้
หนังหนา ขางาม
ขึ้นและละแต่เพิ่นบ่อนเซิง
โอ้ขึ้นแล้วเนาะแต่ว่ายังบ้านพ่อทับเนาะ ครับอยากได้กะ แม่สาวเอาไปเลี้ยง ไปทับเอาลูกเอาต่อมันกะทักมาหาเพิ่นมั้งเนาะครับแม่นี่เนาะ ทักมาเบอร์ใดเนาะครับ
088ครับ
088
5177
5177
902ครับ
902ทักมาหาในห้อยใดครับนี่
ห้อย
ห้อยเฮ่
อำเภอเกษตรวิสัย
อำเภอเกษตรวิสัยครับนี่โอ้แม่ขาวนี่งามครับแม่สาวน้อยเนาะ
มันขึ้นสองรอบแล้วล่ะเจ้าของมันม่อนครับ
ขึ้น โอ้ขึ้นสองรอบแล้วแต่ว่าเพิ่นว่ามัน
ครับยังนี่อยู่
ยังน้อยอยู่เนาะ
ครับ
แต่ว่ากับปีกว่าก็เริ่มพอทับได้แล้วเนาะ
เพิ่นว่างัวเถิกหน่อยเพิ่นโค้มมันอยู่ว่าซั่น
ปีกว่าเนี่ย นะครับงามๆสิครับทักมาหาเพิ่นเนาะครับเนาะ อันสองตัวแม่นบ่นั่น
แม่นครับมาครับ
เมื่อนั้นก็แม่นติ
แม่นแม่ลูกกันครับผมนั่น
ครบนั่นทองเท่าไหร่แม่ลูก
49,000ครับห้อง
49,000
ต่อได้ครับ
ต่อได้เนาะเอามาเบิ่งโคม49,000ครับบาทเนี่ย นี่49,000ครับแม่ลูกโอ้แม่นี่ ส่งลูกมาดีเติบอยู่ครับนี่ส่งลูกมางามอยู่49,000เป็นงัวไทยบ้านเฮานะครับสีขาวนวลแม่ ลูกออกมาเรื่อยๆแดงๆจากน้อยครับเนาะนี่49,000แข้งขาหน้าดีหมดนะครับเนาะนี่49,000เบอร์ว่าหันละครับอยากได้โคมนี่ก็ทักมานะครับเนาะ แม่นี่ คือสิแม่นลูกที่สองมันแล้วครับเดี๋ยวสังเกตเบิ่ง บัดนี้ก็พาไปเบิ่งทางหน้านะครับเนาะ ลูกสองเพิ่นว่าลูกสอง ไปเบิ่งรอบหน้ามันจะเข้ากัน นี่ทางหน้าเพิ่นเนาะครับเนาะทางหน้าเพิ่น ตัวแดงๆนี่ก็แม่นเนาะ
แมนครับแมน
ห้อง19ติ
แมนครับ
โอ้เจ้านี้มาอะไรครับตัวนี้ห้อง19ห้อง19ราคานี่ต่อได้หมดสุดโตเลยครับห้องมานี่แม่ลูกก็ต่อได้ ตัวนี้แม่สาวน้อยเนาะ19ต่อได้ครับ ทักมาหาเบอร์กันนะครับง่วงมาตะเกษตรนะครับเนาะ มาเบิ่งแม่แดงหน่อยอีก ตัวหนึ่งนะครับเป็นงัวไทยบ้านเฮาไทยกลางๆไทยบามันเนาะ
ครับ
แม่นี่ห้องไทยเนาะครับนี่
34,000ครับ
34,000โอ้แม่นี่34,000ครับ อายุก็สิบางปีกว่าเนาะ
แม่นครับ
นี่ครับ ดากโอ้หางไง พวกหางไงอาหลานเลย นี่ครับเอาครับอยากได้ทักมาหาเพื่อนบ้านเนาะครับนี่แม่สาวน้อยเนาะครับเนาะ30,000เท่าไหร่
34,000ครับห้อง
34,000ราคาห้องไว้ อยากได้ทักมาเบอร์ใดเนาะครับ
098ครับ
098
221
221
5569ครับ
5569อ๋อทักมาหาเพิ่นเบิ่งเนาะครับเนาะนี่ อันนี้งัวเฮามาตับทุมรัดแม่นบ่
แม่นครับ
มาตับปทุมรัดนะครับเนาะ อันนี้โคมขาวๆนี่แม่นบ่มานำกันบ่ วันนี้บ่เจ้าของเพิ่นเอาเบิ่งสีขาวงัวผูนะครับ งัวผูตัวนั้นตัวแม่
ครับ
ผูกับแม่เนาะ
34
ตัวแม่ห้อง
ตอนนี้ 24
เท่าไหร่ก็อีพอ
24,000
24,000ราคาเบาๆแล้วครับบัดนี้ ตัวแม่นี่24,000สีขาวนวล ตัวผู้นี่34ออก
19
โอ้ตัวนี้19อ๋อมาห้องนี้ราคา19ครับ นี่เพิ่นมา3ตัวเลยนะครับนี่ ตัวแม่คือกันบ่ตัวนี้ ตัวแม่เท่าตัวนี้ห้องอยู่19ครับนี่19,000ตัวนี้
34
34 ตัวนั้น24ครับมัก
ตัวนั้น24
งัวแม่งัวผู้งัวแม่มักตัวใดราคาใดสีใดกะทักมาหาเพิ่นเบิ่งเนาะครับเนาะ งัวมาตาปทุมรัฐพอเนาะ
อันนี้จตุครับ
โอ้มาตาจตุมาตาละเอ็ดคือกันครับ
ครับ
สามตัวมาตาละเอ็ดคือกันแต่ว่ามาตาอำเภอจตุนะครับเอาทักมาเบอร์ใดเนาะพอ
084
084
71
71
52361
52361
ครับ บ้านป้าดวน
บ้านปลาหลวงติ
ป้าดวน
ปลาหลวง
ป้าดวน
โอ้บ้านปลาดวนอำเภอ
จตุ
จตุรพักษ์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ทักมาหาพ่อใดเนาะครับนี่
พ่อบุญเพ่งครับ
พ่อบุญเพ่ง
ครับนายห้อยเพ่ง
นะครับ ในหอยเพ่งในหอยเพ่งนะครับเนาะ ทักมาหาพ่อเพ่งเนาะครับเนาะนี่สามตัวมักสีใดราคาใดกะ ติดต่อได้ครับนี่ราคาเพิ่นห้องสู่ฟังเนาะ แม่ขาวใหญ่นี่ของไผเนาะครับดิ
ผู้ติดเรื่องรับโทรศัพท์
โอ้คน มานำกันบ่
ปทุมรัฐนะลูก
โอ้นี่ แม่ขาวใหญ่ไทยเนาะครับ
แม่ลูกครับเป็นลูก
โอ้นี่ลูกบ่
ไปเข็ม ไปหลวนขึ้นมาหนึ่ง
โอ้มาเบิ่ง แม่ขาวครับ ตัวบักไง โคมแม่ลูก โคมนี่ห้องเท่าไหร่พอ
เนี่ยลูกมันอ่ะ
นี่ลูกสีแดงเนาะ โอ้แม่สีขาวลูกสีแดงโอ้ลูกงาม ลูกหนังหนาลื่นตื้นเลยพุ่นน่ะปะลูกผูเนาะ คือลูกสีไว้แท้ โอ้ลูกหนาครับพุ่นน่ะ ลูกหนาลื่นตื้นเลย แม่สี ขาวขาวเท่าๆสีมุมๆหรือบ้านเท่าเอิญเนาะ แม่ลูกคู่นี่ครับมักทักมาหาเพื่อนเมืองนอกครับเนาะ ห้องยุทธอะไรครับแม่ลูกคู่นี่
75,000ครับ
75,000มาจากปทุมรัฐนะครับโคมนี่
มาแต่ว่าสมรัฐ
75,000บ้านใดเนาะครับ
บ้านน้องแค้นบ้านเดียวกันนั่นแหละกับนี่เป็นลูก้ชายแบบนั้นเป็นลูกชาย
โอ โอ้มาครับนี่เนาะ
เบอร์กับเบอร์เดียวกันนั่นแหละ
บ้านน้องแค้นปทุมรัฐครับนี่75,000ครับ แม่โคมสูงๆใหญ่ๆสิลูกหนังหนาๆทักมาหาเบอร์
098 ครับ
098
221
221
5569
5569
2,000ครับ
เอามาเบิ่งโคมแดงแม่ลูก ลูกผู้
ไทยหนาน้ำเนี่ยนี่
60,000เท่าไหร่ครับ
ไทยหนาน้ำ 2,000ครับ
62,000เนาะ
แมน
ลูกแรกคือลูกสองหน่อยเนาะ
ลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สอง62,000ครับห้องไว้โคมนี่แม่ลูกลูกผู้เนาะ
อ่า
เบิ่งทั้งข้าง62,000ครับนี่ ออกมาสีแดงแป๊ดเลยครับบัด หน้างามแม่มันเนาะ
อืม
หน้าดี
ดีนาดีใช่ก็ดี
ลูกก็ พอดีครับบ่ใหญ่บ่น้อยนะครับเนาะ บ่ใหญ่บ่น้อยเพิ่นลูกเพิ่นมานอนซ้ำ <laughs> เอาอะไรขึ้นครับนี่ลูกเพิ่นน่ะ 62,000ลูกหนังหนาเลือดตึ้นเลยครับลูกอะ ทับพอมาดีเติบอยู่หรอวะ นี่แม่เพิ่นนะครับโอ้แม่นี่ให้ลูกดีเนาะ ลูกหนาเลือดตึ้นไหมให้ลูกดีครับแม่นี่ อยากได้แม่ลูกก็ทักมาหาเพิ่นมึงเนาะครับเนาะ62,000เนาะ
ครับผม
งัวมาแตะบ้านใดเนาะครับนี่
ว่าแต่ว่าขี้เล็กครับ
บ้านฉีเหล็กปทุมรัฐเนาะ โอ้มาฉีเหล็กมาหลายนะครับปทุมรัฐ ส่วนมากสีหลายตรงงัวแดงๆแบบนี้แหละปทุมรัฐเอาทักมาเบอร์ใดเนาะครับ
เบอร์ 08
08
547
547
573
573
14ครับผม
14
ครับผม
ทักมาหาห้อยหยังเนาะครับ
ห้อยหม้อมาสลีครับ
ห้อยมี่
ครับ
<laughs> เอาครับทักมาหาห้อยมี่นะครับเนาะตัวนี้ครับ62,000ห้องไว้นะครับเนาะ
ลูกข่อยไปใส่บัวนี่ว่า
อะไรก็ครับ
ข้าบอกครับเจ้าลูกข่อยไปใส่บัวนี่
<laughs> ย้อนแสงนะครับ ให้เบิ่งบรรยากาศนะครับเนาะนี่คือบรรยากาศแต่นั่นท่อสีย่างไปแถวต้นน้ำสานี่นะครับเนาะ ครับคลิปนี้ บ้านหันเนาะครับเนาะ อันนั้นท่อสิตัดลงเป็นสั้นๆนะครับเป็น เฮ็ดเป็นช่วงนะครับช่วงละ20 นาทีเพราะว่า เฮ็ดยาวบ่ได้ครับมันเฮ็ดบ่ได้ <laughs> ปก
เป็นยังว่าอะไรติ
ตะกี้เฮ็ดอยู่40 นาที50 นาทีเดี๋ยวนี้เฮ็ดบ่ได้นะครับก็เลยสิตัดให้พี่น้องเบิ่งเป็นจัก2ช่วงนะครับเนาะเอาช่วงละ20 นาทีนะครับเนาะเอาช่วงนี้ เอาสำนีก่อนนะครับพ้อกันช่วงหน้าครับ ช่วงนี้เอาสำนีก่อนนะครับพ้อกันช่วงหน้าต่อไปนะครับ
อืม